สุดล่างเก็บไปยังอ่ะขอได้ปะไปขอไปขอนอนมากินขวดพี่นอ้องพี่จะฟาร์งไงไมเลยไปล่ะใจเย็นใจยเย็นเก็บเป็นสีไม่มาเชิดแบมบเบิ้ลในเอมเหรอไอเดียวฮะแบมเบินนะ้ลน่ะได้ครับดิได้ได้ได้ ผมได้ผมแล้วนะโอเคนิดโอเคนิดไม่ตายไม่ตายขึ้นบนเก็บไปยังผมยังไม่ได้เดินไปเลยพี่แอดเนแต่เลยหรออืมีเล่นแต่หอม่หาห้องนานไว้ดิ

ป้าแกบอกอย่าลืมคนก่อนนะลูกโอ้ย,ยอะไรนะครับโอลิฟไปเลยครับโอลิปไปกินกาแฟคิดถึงคนเก่านะป้าแกบอกอย่าลืมคนก่อนใช่เหรอที่เจนกูเจีอ่ะเข้าประท้ายตรงนี้ตามทีมไปให้ได้เพื่นโอเคโอเคเดี๋ยวพี่กลับไปเรียนมา,มา,มา ไปครับขอหนึ่งตัวริบไทยขอจัดโหดๆเลยนะครับเอาดีๆึ๊งๆทับปาได้ครับจัดให้อตายคูกริบไายใช่ไหมครับ

active right now. Joy. Go, water dragon. Here we go. This place should be a- WHAT the clean? Hey, I was trying to train here. Okay, I'm going to teach you a lesson. Over here! Hey! I was trying to train here! I am mm, Your lack of discipline will lose you this battle. Yeah, okay! Let's My cake is not a lie right War never changes Tiltacular! tacular we be under siege <laughs> của để lên CF rồi mà nó không bịt để nhảy lên này được chưa? Chết rồi. Ông phê đấy con, phê con.

ดู่เขาอเูอเล็กลงมาลหอได้เอเล็กรดูได้ปะเลวนได้หมดเลยสวยเพื่อนีเล็ก The Legion of Plunder, the Hellborn Tower. Over here, hey, I was trying to train here. hãy, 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 Invisibility! Take no prisoners! Behold! Survive! Someone's all washed up! Your lack of discipline will lose you this battle. Over here! It isn't very effective right now. I'm going to teach you a lesson! Okay! Now, okay. พิหายแลวเป็นเรื่องไรเฮี้ยไอ้ดักมาของอสวยดิดักเฮ้ยดักไปรู้จพูดผ้อยู่ย ตัดฉุนนี่ดิเฮียที่จะแตกกูยี่สิบสองแล้วะกูสามอ่ะตาอยู่เฮียคิดว่าพี่มีบัด้วยไหวแไม่ห้าหนึ่งไเฮียไม่ไหวสงล่างปรอมดักกูเลยเหรอเนี่ย ดาวินวอลก็ดิได้ไปฟันกัวแล้วอาปลายเลยแบบนี้ที่ฉีบอกว่าสนุบบอล์วันนี้ไม่สอมไม่ได้สอมาวันนี้ไม่ได้สอมคาราเมตตี้เล่นออกของสไตล์ไหนครับสายวิ่งคล่องไหมก็ได้ครับแบบนั้นก็ได้ตัวมันก็ถ้าเป็นในนอร์มอลก็ตามที่เขาที่เขาใช้ออกกันเลยครับแบบก็เป็นแบบพวกอ่อะไรอะเอเจนไนเซอร์ ดาบสามสีหรือว่าดาบหรือว่ายกกลางอะไรก็แล้วแต่หรืออะไรแบบหนึ่งนั้นนะครับตามที่เขาเล่นกันเลยนะครับเป็น CM ก็ควรมีดีมแาชเชอร์ครับอันนี้ถ้าเป็น CM เอนะนี่ของโกงบอกสิครับเอาทำปะวะยี่ไปไม่ทันหรอกดับอนาคตเลยเหรอ

เสี่ยยยวววตสสสสสุุดดเเเีีี่อนาครับป่าไม่มีหรือยังครับถ้าไม่มีผมขอเป็นเมียป่าได้ไหมครับไม่ได้ครับอย่างเสียวเลยไม่ได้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 สวัสดีครับบอสสวัสดีครับท่าตายใช่ไหมโอเคตายอย่างนี้นะจะได้ชุดเซฟหน่อยพี่เนี่ว่างแล้วม่ใช่ย่อไปเลยนะครับอยู่ไกล The Legion have plundered the hellborn tower ไอ้เช yeah. ี่ยต่อไปมันเลยโอ้ยเฮียมหนูอ่านอ่านแต่แรกกูไม่น่าจะดับคู่มาเลยเฮียห้ามตายเนี่ยย้อนไปอิเล็กทริกรอรอรอร้อตสีแบบกดเผาหัวให้หน่อยนะเวลาปวดเปิดมันปะตายนะเมดอ่ะเรื่อมันไปไหนไอ้เพื่อน มืดมองไม่เห็น Stay o u A gruesome t r son มันแรงงอี่จะดาบเล่ดแรงแรงจังวะี่มาแงวะเออดนมาแงปะวะแรงจังวะโดนมางมาเยะ ฮองกอร์เฮสสั่งเรดไึ้รึเปล่าเราไี่นุ้ยนยละเร่จะตายแล้วมองไม่เห็นเลยเลยอะ่ะ อไวะตาิงเริยไอ้เฮียทำไมเริ่มไม่ไหววะเนี่ยาไมไดา ขอแม่งเยอะแล้วแล้วเป็นเรื่องอะไร้ที่อ่ะที่ผ่ายแล้ว เราต้องเป็นฝ่ายเปิดก็ว่ใช่เปิดก่อนพี่เปิดก่อนได้เบียดเยเยันครเลยเกี่ยวเกมนี้ดี ผูตีนี่กูมีโอกาสตายไหมขวาขวาตัวอะไรวะบอกแบกไรเฮียไอ้สารกูโหตายเลย เดนเยอะกว่านี่ถาไหวอุไวโยพี่เติมน้ํเดื่มกันแล้วอ้าแล้วไงสัตว์เป็นเรื่องไอ้เหียมสัตว์เป็นเรื่องไร้แม่อาแล้วไง ไอเดีหอนมันวิ่งมาล่างเลยหมดเลยนะที่มันกูอะไรมีหกขาติ๊กตอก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 กูเสือนอนสคนครับแบบสวิงกิ้งชายน่

ไอ้คีเนสิกเวลามันยกไอ้อิเล็กทริกอันติมันมันหักมันหายปะวะไม่เชียวเลยเพี่ยืมหายปะวะโมนาปัดอะหายพี่มันก็มันมันน่ามันน่าจะฟิวเดียวกันปะอันติอิเล็กทริกกับโมนาตสวัสดีครับมาตาโต้ครับเกมนี้มีพลิกล็อกใหม่ไม่ไม่มีไม่มี ว่าหายว่ะหายปล่าเหรออันไอนอันตีเล็กติกมันใคล้ายสกิลหนึ่งเพลก็ก็หายไม่ใช่เหรอหายปล่าไม่ชัวร์พี่รู้แค่อันตีมอน <c oughs> อ่ออกสายโพลด้วยคนคคน,นึงนได้เลยโอ้ยถอยเลย <c oughs> ขอแฮมเมอร์สายคลิกรับขอแบบโหดๆตีทีหัวยูสาคลีเหรอครับได้ทายนะ ดี่วโชว์ไง่ะมีบึมมีบม้ยเกิดมาเรื่องอะไรเล็กกูต้องไม่โดนก่อนด้วย้เด็กโดนเพรเราต้องเป็นคนเปิดเว้ยมามามาวิ่งโบชนะเกมเลยสัส เปิดเปิดเปิดเจอเจเจอเปิดเลยนะเจอเปิดเะครับเราเเปิดเปิดก่อนชนะเล็กมาดีเล็กผมันน่าจะนู่นเดี๋ยวเดี่ยวด่วงอะด่วงอะด่วงอะโอ้โหตายแล้วว่ะนี่ งเอาดิสวยสวยสวยยูอาร์ยเรดไอ้หี่ยแกงแกงแกง ถ้าเป็นไปได้เปิดเวสเทนต์ก่อนยั่โดนดักเจ้าก่อนทนะี่มันเอาตายเดี๋ยวไว้สต่อกได้ไหมใสโ่สโคนใส่โคน โอ้โหหมอยล่าไม่มีตังอรอนึงวะตีปั๊มดีตีปั๊มดีซิกเกิลอะไรนเลยบอกก่อนว่าพาไปดิเดี๋ยมีบึมนะมีบึมนะ A hellborn barracks has been sacked. Oh, my lad, I Sửa washed up. Uh -huh. Oh, oh. Walk the plank. Someone's all washed up. The legion oh, Walk the plank. Yo ho ho hey, first, the of plunder the hellborn tower. Water monsters are great, and all this fire. Shiver me tempers right now. Come on, I'm not off, man. I'm not gonna.